เอามานอนหมอนแม่ได้ไง เอาหลับใส่ช่างมันนะเดี๋ยวแม่ขอกอดแป๊บนึง <laughs> โอ้ ติดใจใช่ไหมล่ะ เชื่อไหมคะว่าการหลับได้แบบคุณภาพดีทำให้ชีวิตเราดีขึ้น เมื่อก่อนป้าขวัญก็ไม่เคยเชื่อหรอกค่ะ ก็เลือกนอนไปตามมีตามเกิดเนาะ ชอบอะไร สีอะไร รูปแบบไหนก็เลือกมันไป จนสุดท้ายค่ะเพิ่งมารู้ว่าเวลาที่เราเนี่ยนอนไม่มีคุณภาพ หรือว่านอนไม่เต็มตื่นแล้ว จะทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยมัน แย่ลงค่ะ ตอนนี้นะคะป้าขวัญได้มาลองใช้นะคะ ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ เขาเป็นหมอนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ชื่อว่าหมอนเดลิเซียค่ะ ท่าดา หมอนที่น้องคนนี้เขานอนอยู่ค่ะ คือเขาชอบแย่งแม่นอนมากเลยทุกคน เดแม่ขอกอดแป๊บนึง ขอยืม เนี่ยหมอนเดลิเซียเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาพร้อมนะคะ เป็นถุงใหญ่ๆมาเลยนะ เป็นถุงแบบใส่หมอนมานะคะ เขาก็จะมีหมอนเดลิเซีย1ใบด้วยกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีปลอกผ้า ไม่ใช่ปลอกผ้า ปลอกหมอนนะคะ ให้1อัน แล้วก็มีใยนะคะ เขามีใย2ตัวด้วยกันนะ เขาก็จะเรียกว่าใยบอลนะคะ ซึ่งเจ้าตัวใยบอลเนี่ยนะคะ เขาจะแบบว่ามีความค่อนข้างแน่นนะคะหนาแน่นนะคะ สำหรับใครที่ชอบหมอนที่แบบว่าค่อนข้างแน่นๆฟูๆนะคะ ก็ ใช้ใยบอลเนี่ยเยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นใยไมโครเจลนะคะ ซึ่งใยไมโครเจลเนี่ยเขาทำเสมือนเลียนแบบขนเป็ดนั่นเอง หมอนขนเป็ดมันก็จะแบบว่า นุ่มมานิดนึงนะคะ อันนี้คือแล้วแต่เลยแบบว่า customize นะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะนะ DIY หมอนเองได้นะคะ ว่าอยากได้ใยแบบไหนนะ แล้วเราเนี่ยนะคะก็สามารถเลือกนอนนะคะ ได้2แบบเลยด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะนุ่ม หรือว่าจะแน่นๆนะคะ ก็เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ปรับปริมาณเส้นใยให้เข้ากับสรีระของเราเองได้เลยค่ะ ที่สำคัญใช้นานกว่าหมอนทั่วไปถึง2เท่านะคะ หรือว่าเป็นแบบว่า standard ก็ประมาณ 4 ปีค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะ นางเป็นหมอนที่ handmade ทั้งใบเลยนะคะทุกคน สำหรับป้าขวัญเองเนี่ย เป็นคนที่นอนหมอนไม่สูงมากค่ะ คือนอนหมอนค่อนข้างต่ำนิดนึงนะ ป้าขวัญก็เลือกนะคะที่จะเอาใยออกนะคะ เอาใยไหนบ้างนะคะ ก็เอาใยบอลออกเพราะป้าขวัญชอบนอนหมอนขนเป็ดใช่ไหม ก็เลยเอาใยบอลออกแล้วก็ เอาตัวเนี้ยนะคะ ใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ ให้เขามีความแบบว่า นิ่มๆนุ่มๆแบบที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเขาก็นะคะ แกะออกมาได้แบบง่ายๆเลยทุกคนเห็นไหม นะคะป้าขวัญเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยปวด คอปวดไหล่ปวดหลังตลอดเลยนะ ตั้งแต่ได้หมอนอันนี้เนี่ยนะคะ เขามาเนี่ยก็ทำให้อาการนะคะ ปวดสะบักปวดบ่าต่างๆของเรามันดีขึ้น คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรานอนหมอนปกตินะคะ มันจะ หัวเราแล้วก็เอียงลาดมาแบบนี้ใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอเรานอนปุ๊บอะช่วงคอของเราอะค่ะทุกคนมันจะล็อกพอดีกับตรงเนี้ยทำให้แบบว่ามันเป็นระนาบเดียวกันแล้วมันทำให้แบบว่า ไม่เป็น curve อย่างเงี้ยแล้วปวดคอโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะทุกคน แต่ถ้าเรานอนตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะล็อกได้พอดีแบบว่าเป็นระนาบเดียวกัน ก็จะช่วยทำให้คอเรานะคะ หายปวดได้นะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นหมอนที่เขาเรียกว่าออกแบบมาเพื่อ ดูแลสุขภาพของเราได้ดีมากจริงๆค่ะสำหรับหมอนตัวนี้นะเขาจะมีขอบเป็นแบบว่าเห็นไหมคะ เป็นตาข่ายตาข่ายเห็นไหม เป็นตาข่ายตาข่ายอย่างนี้นะคะวุ้นขอบทองนะคะ เป็นตาข่ายอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ระบายความร้อนได้ดีค่ะ เวลาเรานอนเนี่ยเราก็จะไม่ร้อนนะคะ บริเวณศีรษะของเรา แล้วก็มีร่องเห็นไหมมีร่องแบบนี้นะคะ ที่ทำให้ หัวของเราเนี่ยนะคะ ไม่ตกบุ๋มตกบ่ออะไรสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะป้าขวัญรู้สึกว่าเขาเป็นหมอนนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ หลับเต็มตื่นทั้งคืนจริงๆค่ะ หากว่าใครนะคะมีปัญหาการนอนแบบป้าขวัญนะคือคุณภาพการนอนเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย แนะนำว่าลองให้มาใช้หมอนเดลิเซียค่ะ เพราะว่ามันทำให้การนอนของเราคือมันดีไม่ใช่แค่การนอนหลับทั่วไป การนอนอ่านหนังสือนอนเล่นเล่นโทรศัพท์อะไรก็คือแบบว่าสบายไปหมดเลยแนะนำเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากมีคุณภาพการนอนที่ดีๆทำให้ชีวิตดีๆ แล้วก็กริ้งกรางกันไปที่ 1577 ได้เลยค่ะ หรือไปที่ LINE @Delicia ค่ะ รับความสดชื่นในตอนเช้าทุกวันตื่นมาพร้อมกับหมอนเดลิเซียค่ะ